โอเคครับ สวัสดีครับชาวบ้านทุ่งตลอนเที่ยว นี่ตอนนี้เนี่ยผมอยู่นี่ แอนแมคโคร ให้น้องๆแม่ครัวซื้อวัตถุดิบอยู่
แมคโครที่ไหนครับ ปราณบุรี
แมคโครปราณบุรี วันนี้เรามาพูลวิลล่าที่หัวหิน นะครับ รอวัตถุดิบเราก่อน รอพักพวกก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพักพูลวิลล่าเลยทีเดียว เกิดปัญหาแล้วครับตอนนี้เข้าพูลวิลล่าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
ต่ำนะ
จริงๆขยับดีก็เข้าได้หมดเกือบหมดทุกคันเลย
แล้วก็เดี๋ยวรถน้ำจะมา
มันโดนขอบยางนิดนึงหักเลยมันน่าจะ
ต้องตรงก่อน
ขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นมาได้ไหม
ตรงอย่าเพิ่งบิดอย่าเพิ่งบิด อย่าเพิ่งบิด
พี่วัดบอกอย่าเพิ่งบิดพี่วัดบอกคืนพวงมาลัยก่อนนี่แล้วถอยหลัง
ตรงก่อนตรงก่อนได้
ซ้ายเบียดพี่เย็นมาก
นะ ดูหลังด้วยนี่ มาเลยครับมา มาเลยครับมาเลยครับ
ยาวยาวเลยครับยาวเลย
ขึ้นได้ ไม่มีเด็กๆเลยเนี่ยยาวเลย เสาบ้านเขาอย่างเดียว
เป็นไง
ทำไมเสาเปียกหมด
มาถึงกันมืดนะเมื่อกี้เนี่ยเสียเวลาถอยรถขึ้นเข้าบ้านแล้วนะครับ ไฟมาพอดีนะครับ แอนสระว่ายน้ำนะครับจริงๆที่เรามาถึงเนี่ยก็คือ พูลวิลล่าคือมันจะอยู่โซนแหล่งท่องเที่ยวนะ ถ้าตรงไปอีกนิดนึงไม่กี่กิโลก็หัวหินนะครับ
10 โล
10 โลแล้ววิ่งออกไปทางนี้ย้อนจากหมู่บ้านเราออกไปเนี่ยก็คือก็เป็น
ปราณบุรี
ปราณบุรีเที่ยวได้แล้วก็ไหว้
เที่ยวได้
สมเด็จอะไรนะหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล มีตลาดน้ำใช่ไหม
นี่
ไม่รู้ว่าเขายังเปิดอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูนะครับก็ฝนมาแล้วนี่เขารดน้ำมาเขาปล่อยน้ำมาให้เด็กเล่น
ฝนมาแล้ว
นะครับ
มีกี่ห้องอะ
ที่นี่เนี่ยก็คือมีทั้งหมด โอ้ยแม่ระวังโอ้โห
ใจเย็นกว่า
เข้ากล้องมาดีเลยลื่นเข้ากล้องมา
มือจับพี่อยู่
มีทั้งหมดกี่ห้องนะแก้ม6 ห้อง 6 ห้อง ตัดก่อนเจ๊แล้วลาไปดูของ
8 hours later.
เจ๊ก็
หายแล้ว
สวัสดีครับโอ้โหเมื่อวานนี้ใจเพื่อนๆดูห้องพักกันหน่อยแบบสวยๆมาแบบว่าเพิ่งลงจอดเลยอ่ะ เห็นไหมช็อตที่ถอย น้านงขึ้นบ้านอ่ะเกือบไม่รอดอ่ะ พอจะรีวิวห้องพักกันนั้นเนี่ยเป็นไงครับพายุเข้า สภาพก็อยู่อย่างที่เห็นเนี่ยนะดูดิดูสภาพ เละหมดแล้ว ยังไม่เละป้าถามว่าช่องมึงมีคนดูด้วยเหรอ ก็จริงๆเราก็
เขาคือช่องอะไรเหรอ
ขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะก็คือพวกเรากันเองเนี่ยแหละ มี6 ห้องไหนพาไปดูห้องแต่ละห้อง เอาโซนนี้ก่อนเลยนี่อันนี้โซนอะไรครับ โซนปาร์ตี้ ก็จะเป็น ครัวนะครับมีโต๊ะกินข้าวหนึ่งชุดโต๊ะชุดใหญ่ๆผมว่าเหมาะกับครอบครัวใหญ่อะนะ6 ห้องพักอันนี้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตผู้จัดการลงครับ ก็ ห้องนอนเล็กๆเหมาะกับหนึ่งครอบครัวเล็กๆนะ นอนดีไหมท่าน
นอนดีครับ
ดูดวิญญาณปะล่ะ
ดูดนะครับ
อันนี้ห้องหนึ่งนะครับ
ห้องนั้นนอนอยู่กับเพิ่งเปิด
อันนี้ก็โซนทีวีนะครับก็จะมีคาราโอเกะนะครับไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่ไง ข้างสระน้ำ คือที่เรานอน2 คืนเพราะอะไรปะที่บ้านไม่มีสระน้ำ
มีแต่คลอง
เด็กๆเรียกร้อนเด็กๆเรียกร้องอยากเล่นน้ำ ต้องถามคนเล่นน้ำแล้วว่าบ้าน อันนี้หน่อย เป็นไงเล่นน้ำแล้วเป็นไงบ้าง มันเป็นยังไงอาการ ไปดูไปดูสระครับ
น้ำมันลดลงลดลง
อืม
150 เมตร ก็ เหมาะที่จะมา ปาร์ตี้กันนะครับทำกับข้าวใช้ชีวิตร่วมกันนะครับมีสไลเดอร์ด้วยสไลเดอร์เขาโอเคนะ สระน้ำก็ใช้ได้ นะครับที่สระน้ำมันจะมีอีกห้องนึงจริงมี6 ห้องในเนี้ยมี5 ห้องนี่บันไดขึ้น เล่น ห้องดูเป็นด้านหลังผมว่าฝั่งนี้ดูแล้วก็น่าจะต่อออกมานะครับอีกห้องนึงแต่ว่า อีกครอบครัวหนึ่งก็อาบน้ำอยู่ไปดูไหม <laughs> นะครับ ก็ สระว่ายน้ำ ห้องก็เหมือนกันเกือบทุกห้องไม่มีอะไรมาดูโต๊ะพูไอ้ต้น โต๊ะพู มีห้องนอน2ห้องฝั่งนี้ นี่1ห้อง ตรงนู้น2ห้อง โต๊ะพูเล็กๆโต๊ะนึง นะครับเผื่อว่าใครที่ชอบแทงสนุกแทงพูก็มามุมนี้เล็กๆได้ก็ผมว่าไม่กว้างเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แคบส่วนนี้ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยจริงๆเมื่อวานที่เรามาเนี่ยฝนมันตกจริงๆถ้าฝนไม่ตกเราก็ยังจะปาร์ตี้นั่งกินข้าวตรงนั้นดูเด็กเล่นน้ำได้แต่ฝนตกก็เละหมดอ่ะนะครับไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูเลยด้านหน้าก็จะมีเนี่ยคือก็จะมีฟูก 4-5 ตัวฝนมันสาดหมดอ่ะผมเก็บเข้าไปก็นั่งตรงนี้ได้ ปาร์ตี้นี้เล็กๆได้ สำคัญคือครัวมีครัวนอกด้วยตรงนั้นเป็นครัวเล็กๆเหมือนทอดเหมือนอะไรให้กับน้องๆเขาให้กับเด็กๆทอดไข่จงไข่เจียวมาดู ตรงนี้ มีเตาปิ้งย่าง ล้างจานทอดเมื่อเช้านี้ก็ทอดปลาเรียบร้อย จอดรถได้จริงๆเนี่ยก็คือว่า4 คันนะ แต่ว่าคือน้องอีกคันนึงคือขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ารถก็เตี้ยไปหน่อย จอดรถได้4 คันนะครับก็รองรับได้อะ ถ้า ห้องละครอบครัวก็6 ครอบครัวครับ ก็ลองมาเที่ยวดูแล้วอย่างตรงนี้มันใจกลางนะ วิ่งไปตรงนี้เนี่ยก็คือ10 โลก็เขาตะเกียบใช่ป่ะ เส้นหัวหินชายหาด
ครับ
แนวนั้นไปทางนี้ก็คือวัดห้วยมงคลออกไปทางนี้คือถ้าเราออกนอกซอยไปนอกหมู่บ้านนะครับออกไปทางนี้ก็วัดห้วยมงคลไม่กี่กิโลแล้วก็มันจะมีไม่รู้ตลาดน้ำเขายังเปิดอยู่ป่ะนะเรามาถึงแล้วนะครับตลาดสามพันนาม คาดว่าทั้งตลาดน่าจะมีแค่แก๊งเรานี่แหละชาวบ้านทุ่ง นะ จริงๆล่องรถไฟเนี่ยคือตอนสมัยที่ยังไม่มีโควิด เขาจะ มีรถไฟนั่งแล้วก็ชมบรรยากาศตลาดนะตลาดน้ำจริงเขาก็จะมีโชว์มีอะไรด้วยนะ ตอนที่คนเยอะๆนะครับ ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่า โอ้โห
เอาพ่อเขาไปถ่ายตรงนั้น กระต่าย
ไปดูกระต่ายก็ยังมีร้านเปิดตรงนี้ก็คือให้อาหาร เอาเลยลูกเอา อยากให้
โอเคหลอดได้
นมแพะนะครับให้อาหารกระต่ายเด็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูบรรยากาศตลาดเขานะโอ้โห
ลูกเต็มต้นเลย
อ๋ออินทผลัม
นี่ไง
มาดู
20 บาทครับ เอ๊ะ
คนเยอะคนไม่เยอะเราก็มาใช่ไหมแม่
ไม่ได้รู้ว่าเป็นยังไง
ไป ได้รู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับ เป็นไงดูแล้วบรรยากาศ
ซบเซามากเลยอ่ะ
ไม่เหมือนเมื่อตอนที่เรามาเนาะ
โอ้เรียกว่าเดินเบียดกันเลยดีกว่า
ใช่คนเบียดกันแล้วร้านทุกร้านเปิดหมดเนาะ
อืม
ไปเดี๋ยวลองเดินไปดูร้านค้าที่เขาเปิด ดูดิ
อาชีพเก่าอาชีพเก่า
เคยมาไหมเคยมาตอนที่เขาร้านเป็นไงแต่ไหนลองพูดถึงบรรยากาศตอนนั้นกับตอนนี้เป็นไงบ้าง
ร้านมันวันธรรมดาวันธรรมดาด้วยหรือเปล่า
เขาใส่ไงใส่อย่างนี้เหรอครับ
ร้านมันเลยปิด
หรือปกติเสาร์อาทิตย์ก็อย่างนี้แหละ
มาบรรยากาศเป็นอย่างนี้ว่าไม่ได้ถือลูก
ตอนนั้นมาคนเยอะมาก
ให้ใครไว้ไปดูดิ
เสาร์อาทิตย์จะมีการละเล่นมาเนี่ย
คือเนี่ยตรงกลางเนี่ยมีการแสดงนะ กลางนู้นนะครับ น่าจะมีการแสดงด้วยนะ แต่จุดเนี้ยก่อนหน้านั้นมีตอนที่เรามามีเหมือนแบบ
มี มีจะมีขนมครกอะไรสักอย่างฮะ
ตอนที่สมัย ของขายมีอะไรดูสภาพเลยครับ
ทาน
เห็นแล้วก็แบบ ลองนึกภาพนะเพื่อนๆพี่ๆถ้าเกิดว่าเป็นเราค้าขายอยู่แล้วก็คนมันหายไปอ่ะ ความรู้สึกมันจะเป็นไงใช่ไหม วันหนึ่งบางคนอาจจะบางคนขายไม่ได้เลยก็มีนะแต่ต้องเสียค่าเช่าที่อ่ะ ต้องรอเวลาหน่อยนะ ต่างชาติ โอเคก็ ถึงแล้วนะครับวัดเขาตะเกียบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอย่างเงี้ยก็ตอนนี้บรรยากาศผมก็ยังไม่เคยขึ้นมานะมาเที่ยวหัวหินหลายรอบเคยขึ้นมาปะ
นานมากแล้ว
นานมากแล้วนะครับ ดูบรรยากาศ นะครับ ก็เดี๋ยวให้พระจริงๆนู่นน่ะสูงสุด นะครับใครมาแล้วขึ้นไปไหว้ ตรงนั้นประตูนำโชคนะไปยืน นิ้วหวดใช้อ่ะ
มาสัมภาษณ์
อันนี้ก็จะเป็น
ว่าไงสบายดีไหม
อันนี้เขาเป็นลิงรุ่นพี่นะครับ
เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
เอาเพื่อนกัน
ลิงพอลิง
<laughs> ลิงรุ่นพี่
พอดีลิงรุ่นน้องมาหา
ลิงรุ่นน้องมา
ก็เลยนั่งคุยกัน
มาอีกตัวแล้วเรียกพวกมาอีกตัวแล้ว
ปรับทุกข์กันนิดนึง นะ
<laughs> ไปไหว้พระหน่อยไหมเจ๊ ตรงนี้เนี่ยไหว้ตรงนี้เดี๋ยวไหว้พระตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับ ยายทำอะไรอ่ะเติมน้ำมันบุญหน่อยใช่ไหม
ไม่เลยหมดจานเอง
โอเค20 บาทอ่ะไหนๆมาแล้วนะ เติมน้ำมันบุญกันหน่อยสั่งสมบุญนะ
คนเกิดวันอะไรล่ะ
มาแล้วก็ต้องมาไหว้หลวงปู่ทวดนะใช่ไหมพ่อ
รอยพุทธบาทจำลองนะครับ
แม่อยู่ตรงนี้เหรอแม่อยู่ตรงนี้เหรอใช่
จริงๆแก๊งนี้น่าจะกลัวความร้อนร้อนนะเข้าวัดเนี่ย อ๋อร้อนนะ <laughs> ทำไรลูกเอ้า พี่เลี้ยงนี่ไว้แน่ไหนยาย
ผมผ้าอยู่นั่นตัวอะไรน่ะ
แน่ หมูแคะหมูแคะใช่ไหมครับหลวงพี่ ไม่แคะนะโอ้โหตัวมันเริ่มเลยนะครับ ใหญ่มากอ่ะ อ๋อ นะครับที่วัดเลี้ยงไว้ หมูแคะ เยอะ ไม่แคะนะ โอ้ดู ตัวมันจะยืน มันน่ารักนะ
ใช่ค่ะมันแคะมา
อ้าวเจ๊เทพทันใจด้วยนะ ก็ ตอนสมัยผมยังไม่เกิดพ่อบอกว่าไปขอผมที่ศาลพระการ ครั้งนี้ดีใจได้กลับมาเยี่ยมน้องๆแต่ไม่ใช่ศาลพระการ
คุยกับลิงรู้เรื่องใช่ไหม
สื่อสารกันรู้เรื่องอยู่อันนี้สิทธิ์ผู้น้อง ผมลิงศาลพระการนะ
ไม่หัน
นะครับอันนี้คือ น่าจะสื่อถึงกันได้อันนี้คือลิงเขาตะเกียบ รุ่นพี่รุ่นน้อง
หันมาคุยกันหน่อย
ใช่ที่นั่งอยู่เนี่ยกูก็เก่งนะ <laughs> จะกัดกูไหม นะ เอาละ เราก็จะเตรียมตัวจะกลับกันแล้วนะครับตอนนี้กำลังขนของอยู่ กินข้าว แต่ให้ไปดูของ นี่ครับ ของรถนะนง นี่อีกคันหนึ่งครับ ที่นั่งมีไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีเลยที่นั่งเอียดมาก
หัวเราะได้นะ
ว่าไงครับน้องบีทสนุกไหมครับ
ไม่ใช่ใช่ใช่บีทนี่ไบ
เอาไบเหรอโอ้โหไม่รู้ว่าไบหรือบีทอ่ะ นะนี่นะพี่เนยสนุกไหม แล้วทำไมอ่ะหนูอิง หน้าบูดเนี่ย หาตามไม่เจอ ฝากช่องให้หน่อยครับ
อ๋อ มาเที่ยวที่นี่ดีนะครับเพราะว่าไปที่ไหนที่ไหนได้ภรรยาผมก็ทำดีท็อกได้ทุกที่ครับเยี่ยมจริงๆมาที่นี้เนี่ยใช้ได้
ใช้ได้เลยนะ นี่อีกบ้านหนึ่งนะครับ ฝากช่องหน่อยดิ
ขนมค่ะ
อุ้ย โอเคครับก็ทริปนี้เนี่ยก็คือจบที่บ้านพูลวิลล่านะครับยังไงเนี่ยก็คือฝากช่องบ้านทุ่งตะลอนเที่ยวเราไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูอีกนะครับฝากช่องให้กับน้องๆหน่อย
ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าให้แน่สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง